สไปเดอร์มังคีเออใช่ต้องออกอย่างเงี้ยบ๊ายบายถ้าชอบอย่าลืมกด่วยจับอย่าลืมจับกล้วยช่วยนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ,บ,บขอบคุณครับบ๊ายบายขอบคุณครับบ๊ายบายอ่ะแพนด้าแบร์มาแล้วไหนแพนด้าแบร์เหมือนกันไหมไหนแพนด้าแบร์เป็นแบบไหน Oh, that one is a brow bear. That is a lion. That is not a brow bear. That's a lion. Brow bear, can You see, when brow bear. bull eagle soaring by me bull eagle, eagle what do you see i see what black beast black black what? Black, what do you see? black water buffalo chatting by me water mm -hmm. buffalo water mm -hmm. buffalo what, what? Do you see? I see. Red. Red what? Red. Red spider monkey. Red spider monkey swinging by me. Spider monkey, spider monkey. What do you see? I see. Wings green sea turtle swimming by me Green sea turtle green sea turtle green. what do you see green. i see what is that green. what is that macaroni penguin strutting by me macaroni penguin macaroni penguin what do you see I see. Booty lion. Brucey lion. splashing by me. Brucey lion, Brucey lion, what do you see? I see. Red wolf. I see Red wolf. Sneaking by me. Rain wolf, ray. ทำไมต้องมาถ่ายด้วยคะทุกครั้งที่อ่านนิทานต้องมาถ่ายเหรอฮะ e อซีไอซีวูปปิงคราเอนฟรายน์บายมีวูปปิงคราเอนวูปปิงคราน what do you see I see อะไรซะ a ร็คแพนเ t อร์แร็คแพนเตอร์สตอร์ริงบายมี Black panther, okay. black panther, what do you see? I see... Dreaming child watching over me. Dreaming child, dreaming child, what do you see? I, I see... Dreaming blue eagle. What is that? Water. ไอต t ่มติ้ I วิ่งี่จกคนี้เป็นวิ่นพค็คกอันี่คือเป็นพวกสัตว์ป่าแพนด้าแบร์ใช่แพนด้าแบรเล่มนี้แพนด้าแบร์จะเป็นเล่มที่เป็นแบบสัตว์ป่า ถ้าเป็นบาวแบร์ก็แบบอาจจะเห็นในสูได้แต่พวกนี้ไม่สํชีอ่ะไหนหนูชี้ซีไหนตัวไหนไหนอันนี้คืออะไรอันนี้คืออะไรเขาเขียนว่าอะไรเขาเขียนว่าอะไรว่าป๊าอ๊าป๊าพนดอาแบร์โอ้ยเก่งอะแล้วแพนด้าแบร์คือตัวไหนแมทชิ่ง you can match panda bear and panda bear like this โอเคนี่คือป๊าป๊ะป๊ป๊พันดอรแบร์

สไปเดอร์แมนก e แล้วก็เนี่ย G ก็คือรีนโอเคอะมัคมัมัมมมมโรนีเพนกวินอย่างนี้ใช่ไ a t e Wolf โอเค one more time you can read by yourself b ั -b บ -b ั๊ f บั๊บบ -b b -b บั a บบ P ๊บบั๊บบั๊บ a ับบั๊บบ้๊บบับบั๊บบั๊บบบบั๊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 บบบบั๊บบบบบบ บบอบอิงเกิลถูกต้องเก่งมากเลยนะเบอร์บอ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 ฟอนิกส์นะคะนี่คือแบบสะกดแบบฟอนิกส์เบอ็มเมมาเอ็มมันต้องมามามามักโครนีใช่เอ็มต้องมามามักโครนีเพนกวินมา One more time Yes one more time let's go pa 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 panda bear อันนี้จะกดเลยน pa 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 p a a pa pa What animal name W ใช่ W เดี๋ยวนี้พูด W ได้แล้วนะนะเมื่อเมื่อวันก่อนยังพูด W ไม่ได้อยู่เลย ไม่ใช่หมู <laughs> green sea turtle ไม่ใช่นี่ what animal names can you read ถ้า green sea turtle อยู่นี่เกะเกะเกะ green green sea turtle อยู่นี่ใช่ถ้า green sea turtle อยู่นี่ green sea turtle อยู่นี่นะแป้ว่วาวแบมาดีกว่าบาวแบมันจะอ่านง่ายกว่านี่มันจะยากหน่อยเอาไหมาเอาบาลว่าไหมอันนี้ก็จะ what action word can you read s o <Like> cover cover what is cover color <oughs> color no เพราะว่า brow b e like a r เนี่ยมันจะเป็น color แต่ว่าถ้าเกิดเล่น panda b e like a r นี่มันสำหรับโตแล้วไงโตแล้วไม่มี color ละหนูยังอยากอ่าน color อยู่ใช่ไหมล่ะถ้าอยากอ่าน color เดี๋ยวเอา brow b e a r มาอ่าน you want to start from beginning ค่อยๆเปิดสิลุก านย้อนหลังก็ชอบนะชอบอ่านย้อนหลังด้วยโอเคโอเค that's all panda bear bill martin junior a l e c kaw เป็นคนวาดลูกนะดีละจบแล้วจบแล้วเราไม่จบเ้าเหลืออะไรอีกอะมันก็จบแล้วนะมามาว่ามันจบแล้วนะไม่มีแล้วจบแล้วบ๊ายบายละ่ะบายถ้าชอบอย่าลืม ช่วยๆนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณครับ,บขอบคุณค่ะบ๊ายบายคุณรับบายบาย